วจ๊กเอามาใ่วันนี่ตอนในกุ้นางยิ่งทำผัสซันค่ะเนี่ยสบายดีทุกคนวันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวอยู่หน้าสาวเนาะทุกคนวันนี้อแม่จ้างคนมาจะคนแม่สิบแปดวันนี้แม่จ้างคนมาสิบแปดคนเพื่อนแกเฮ็ดกินแกงไก่แกงไก่สโมว์เพื่อข้าวกินนะทุกคน แล้วก็เฮาซื้อข้าวปุ้นมาพันเขากินพร้อมวันนี้เฮากัหาก็ออกมาทเทียงนหน้าน้อยทเทียงนหน้าน้อยคือเกา่าตอนนี้เขากกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ทุกคนเฮากัเฮดกินท่าตอนนี้กะสิบโมงสิบโมงปายแหละเกี่ยวข้าวโค้งสุดท้ายแลย้วทุกคนเอ้ย นาประสาทกันแล้วแหละย่างเท่าน้าน,นี้แหละเ,เข้างานกันกล่องอ้อยยอะนี่เป็นข้าวดอเกี่ยวเฮ้ยเดียวก่อยมันเข้าหลายคนอยู่ เยอะเข้าแลยบอดี้ยไปยั้ซื้อน้ำหวานมากระถือเคืองมาหลายทั้งแบะกระลำขึ้นมาเนี่ยประเด็นเออซื้อข้าวปุ้นมาผ่านสกินเมื่อนี้นะข้าวปุ้นเนี่ย ข้าวหนน้เกียวข้าวป่นยาข้าวสูได้มันเกี๊ข้าวใส่หลวันนี้เอ๊ะมันเกีข้าวใส่หลนี่โคอรอยนีนายกับต้มต้มข้าวสูงกว่าเดี๋ยวเาจะข้ากันข้าวกสูงกว่าน่ายสบายดีสบายดีเอสซีฟังไทยดีครับมาเบิ่ง นีสาวแม็กกี้ทุกคนแม็กเจ๋งดะจ้ะไปจะไ,ไปดีจะไปดิไปกระเท ا า,แล,าแล้วก็จะเจียวเข้ามีคนมาเกี้ยวข้าวซอยหลายนวันนี้มีสาวโพสี 4, ทุกคนหลานนั้น เอาฝนห้าทางลมเนี่เปเป็นเลิกแกยวข้าวหมดบ่สวัสดีเก้วข้าวครับอู้ โมเดียรเลโเดียึ่งตึ่งตึ่งตึ่งา่โอ้ขนาดเนาะลบอลบอลบอขกรับเูิญุกินขึ้นไปนี่นาโอ้ยโอ้ยเฉที่แต่บอลบมีแฮลนับุญนั่นแหละเฮลไปสิเล่รอเฮลเลยโอ้ยอิตาดีใจสุดเด็ดแ่อนี้อาเด็กคน โยมาเอาอูอนจาย้นขนาดเลยเกินขีดกัดยเขีดัดเขาก็ยังหลทุกคนเลยค่ะเริมเก้ยวมันนี้แล้วหน้านี้นะเขางันนะขาเข้านั้ต่อยมันเลยเด้อเข้ากเข้าหเกลียวหนาเกลยวเอ๋ียวเอ คุณเท่าเจี๊ยบเอ๋วเอวะอดเอาอเอาเห็ดพันธุ์ข้าวปุ้นทายอยู่โมนโมนได้คนมาเกี่ยซอยลายวันนี้ทุกคนเข้ากะลมนะเดี๋ยวขึ้นไปเห็นกลิ่นท่าก่อนทุกคนให้กลิ่นพันธุ์ข้าวปุ้น กินไปลกก็เขาได้กินเลยกินพันข้าวปุ้นก่อนวัยซื้อน้ำหวานมากกระทั่งไก่ทุกคนลืมสารบรรยากาศอยู่โคดีเลยทุกคนมีน บ่ม,มีป่าทีาสายบ่ mm hmm. เหมือนนี้ทุกคนตกใ่น้ำแห้งมาแล้ว mm hmm. บรรยากาศคนดีเลยทุกคนน้องกก็ำลังไปตึกป่าอยู่ทุกคนจกะก็ได้หรือบ่ mm hmm. เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทุกคนพาไปเบิ่งวะถ้า,าเกิดตึกป่าสิได้จกโต เดี๋ยวจะพาะไปเบิรงเทเกิดตึกปลาอยู่นองสะพูนตอนนี้เขากับมหอนองสะเลยนทุกคนเห็นน้องกำลังตึกปลาอยู่ถ้าเบิรงว่าผลสีได้ปลาจากโตเมื่อนี้คือที่เฮาตึกป่าคือมีคนขล่วบใกล้เทุกคนกินใกล้ไปก็เริ่มมาตึกป่าอยู่นองนี้ องนี้นะน้ำสิบโวแห้งเลยเด้อทุกคนอู้ปลาเกอได้ยักโตละนยังบร่ได้ปลาจะโตเลยลมแห้งขนาดทุกคนเอ้ยเข้าแล้วดูหนาวแล้วกันลมมีแต่ลมกับลมลมแบบบรได้ครบ จังหนาวว่ากันนี้คือบอกว่าตึกฝ้านี้ก็เห็นปลาบอนอยู่เดะเดี๋ยวหสีนหนังบึงอู้น้ำเป็นอต่าขนาดเกอโอน้ำเป็นอต่าขนาดเลย Nắng hơi các bạn chạy uni chào Sự đây rất tố bà mình Cái hẹn nào chẳng xanh là det, er det, det er. เร็ววป่าเบอร์นเกอร์ราคาราว่าป็นน้เออบ่อนตกน้ำแท้ด้วย ขาวซิวลอยนำขึ้นไปชิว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 ได้แล้วตัวหนึ่งทุกคนอันนี้มะกอทุกคนเนี่ยมีโกมะกอ เดี๋ยวเอาซีมเมอิดเหงก่อนทุกคนบานนี้แม่คือซีแกงไก่แล้วเลยเอาซีไปโลขบปุ่นสูงแล้วแกงไก่เลยแม่ทำในปุ๋งใช่ไหมยังป๋งามแก้วอันนี้ก็ผปุ่นก่อนกินแล้วสงเลยน่นมกมา นี่แกงไก่สมุนไพากระสุกแล้วทุกคนขึ้นเอาก่อนมันยากกุงจองมาเร็วมากอธิวติตร ตอนนี้ก็กำลังต้มน้ำยลโลขปุ้นทุกคนเลยทาห้ำหอนก่อนทํามอฟตก่น้นลมแห้งขึ้นไปกัน

แล้วแล้วบันนี่กินกินพันกระปุนแล้วจะกินข้าวปูเพชตตังกินยุลุมยุเทงน้อยพ่นถ้วยดำให้ประตูกินถ้วยดำเพื่อจะเก้าวจะขึ้นมันมารด้วยกบขึ้น ของูยาตาให่เอมาับสนวันนี้เอาเอป็นผู้อามาากนมรดกนี่ะโอ้ยับเลยกินกระแช่กินกระหวานมนมรดกตมขึ้นของตาของนาของปู่ของยาถอยดำอีกกระเีเล่าถยดำเอาไปดังไป้ววันดำ เป็นถ้วยเลย็กเขาตีเอาแต่ก้า <laughs> ล้มก็ลม่มเพื่อต่างปิวเขาแรงแรงสีาเวลาสมเกรน่งแล้วบุงอยู่ทิงก็กินัวอยนยูเือ่า้วมาเกิดภยไดู้้สาวมาซอยบมมันนี่เมืมาแล้วเหเขาไปเน้ได้ผู้สาววมาเกี่ยวเขาซอย ไม่เก่งมาเลยแล้วมีวาวมังคีวขาโซอยตลาดนาสายงามไม่มีนะร่าง <c oughs> ม่ถูกหรอพวมีแฟนมาเนาะมามาทุกคนกินพันข้าวปุ้นกินผ้าข้าวปุ้นแล้วจังกินขาน้าวบรรยากาศอยู่เทงน้อยมีแต่ลมทั้วลุมล่มจะเทงยิปเปียนเลยเอ้าลมแหงมาน

ว่า yes> ิู่ตกใส่งี้ยมั้งะสดแม่กะปุนแม่น่ะถอาอีู้อเด็ดปนินมาทันเขาค้ามาชุเดี๋ยวเดี๋ยวเกข้วก่อมเเ ตอนนี้เขากลกินข้าวพักผ่อนแล้วเลยทุกคนนะคะก็ซื้อลูกเกี่ยวข้าวเลยอันนี้เป็นเกี่ยวเขาเดี๋ยวสะพาลงเบิง้งบรรยากาศเกี่ยวข้าวเล็กๆน้อยๆกะสิปิดคลิปทุกคนบรรยากาศเกี่ยวข้าตวตอนแรกแดดลง ข้าวอิ่มเลยสมอยนะบันเกี่ยข้าวโพดของมัน,มนอตอนแรกมีคนมาเพลินสามคนสี่คนตอนแรกโอ้โหสี่คนนีสมัยสมัยสวีสมือเกี่ยข้าวซอยตอนแรก เดี๋ยวเราสกเกี่ยวเข้ากันทุกคน อตเฮี่ส่หลมุมตอนนี้กาขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวนะทุกคนยังบวแล้วซ้ำมืออจะเกี่ยวต่อมนเซมแม็กกินข้าวเป็นขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าลว,ว,กกาาวาล้วจะกินข้าวนะทุกคนตอนนี้กระคำแล้ได้หัวกรซิขอปีคลิปจะเพง่งคนีทุกคน มืออื่นมาเกี่ยวเลยสิอาจคิดว่าทุกคนบางอีบายบาย